สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ชาว Facebook นะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะครับ ด้วยการเต้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปเต้นพร้อมกันเลยนะ แต่สเต็ปก๊อปอาจจะไม่ได้นะครับ แต่เรียกได้ว่าลีลาพอได้เดี๋ยวไปเต้นกันเลยกับเพลงนี้อย่ามโน
ก็แบบว่าพยายามจะมองตา ก็ไม่มองพยายามจะมองเธอ ก็ไม่มองแต่งตัวอะไรมา เธอไม่มองเลยได้แต่มองเลย
อะไรที่ฉันจะปิด เธอก็คิดจะเปิด ฉันกลัวเธอจนเตลิด เธอก็มาตลอด ควบคุมตัวเองหน่อยไหม ในตาเธอจ้องจะกอด ข้างนอกเธอจ้องจะใส่ ข้างในเธอจ้องจะถอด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  อะเดี่ยวหัวใจวาย อย่ามานมอย่ามโน
ท้องน้ำโมไว้เลย
อย่ามานมอย่ามโน
เก็บอาการบ้างนะ
อย่ามานมอย่ามโน
ท้องน้ำโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ คิดอะไรอ่ะ
คิดอะไรอ่ะ ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกินไป ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ ใจเย็นๆอะเธอทำรุนแรงไป ทำกันเกินไปทำกันเกินไป
อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจนตลาดเธอก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ข้างในเธอจ้องจะถอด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  เดี๋ยวหัวใจวาย อย่ามานมอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามานมอย่ามโน
เก็บอาการมั่งนะ
อย่ามานมอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ อย่ามโนมันโนมันโน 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 อย่ามโนอย่ามโนท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนอย่ามโน
อาการบ้างนะ
อย่ามโนอย่ามโนท่องนะโมไว้เลย
อย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน
อย่ามโนอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามโนอย่ามโน
อาการบ้างนะ
อย่ามโนอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน
ว่าคิดอะไรอ่ะ คิดอะไรอ่ะ
คิดอะไรอ่ะ อย่ามโนมันโนมันโน